สวัสดีครับ สบายสบายสไตล์หนึ่งต้นครับ มื้อนี้ เห็นลักษณะนี้บางคนก็อาจจะจำได้ครับ บางคนอาจจะแปลกหูแปลกตาเนาะ อันนี้พอผมสิพามารำลึกความหลังเนาะสมัยเฮาน้อยๆครับ อันนี้เขาเอิ้นแป้งข้าวโป่งครับ เนาะแป้งข้าวโป่งสมัยแต่น้อยๆก็สิมี สีขาวๆครับบ่ค่อยมีสีอื่นเนาะคุมื้อนี้เพิ่นพัฒนาแล้วครับ มีหลายสีมีสี อันนี้เป็นข้าวอีกำเนาะข้าวดำ อันนี้น่าจะเป็นใบเตยครับ มันก็หลายอย่างแต่ก่อนนี่ก็อาจจะมีวัตถุดิบพวกนี้ครับแต่ว่าบ่ได้เอามาผสมเนาะมันก็จะเฮ็ดง่ายๆก็คือเฮ็ดแป้งข้าวสีขาวแล้วก็ใส่งาใส่น้ำตาล แค่นี้ครับแล้วก็ไปปิ้งขายเนาะ ผมจำได้ว่าสมัยน้อยๆอยู่นำ ไปเบิ่งหนังกลางแปลงครับไปเบิ่งหมอลำเนาะมันจั่งสิมีขาย อันละ บาทสองอันบาทครับแล้วแต่ขนาดเนาะ มื้อนี้ผมก็จะพามา ปิ้งข้าวโป่งครับแล้วก็กินกันเนาะก็สิให้ หลายๆคนเด็กๆลูกๆลอง ทดลองเบิ่งเนาะครับทดลอง ปิ้งเบิ่งว่ามันสิ ง่ายหรือสิยากจั่งใด เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปเบิ่ง
มื้อนี้จะพาเด็กน้อยปิ้งข้าวโป่งค่ะ อันนี้เป็นสีเขียวนี่ใบเตยเนาะค่ะ
สีนี่
สีนี่เป็นข้าวธรรมดา อ่ะ
ข้าวธรรมดา
อันนี้เป็น ข้าวก่ำค่ะ
ไม่
เดี๋ยวเรามาลองปิ้ง
ทีละแผ่น
ทีละแผ่นเบิ่ง เนื่องจากบ่มีของปิ้งข้าวโป่งก็ใส่อันนี้แทนค่ะ เดี๋ยวลองเบิ่ง
แม่ไฟดีก็ที่เอาค่ะ
ว่ามันสิพองให้บ่
ยังไม่สุก
ทดสอบ
แม่ว่าเก๊ระวังขาดนะ เฮ้ย สุกแล้วไม่ได้
เดี๋ยวได้คลิปไม่อ่านลูก ว้าว ว้าว
แม่เอาแม่เอา ทีละแผ่นทีละแผ่น
อันนี้ปิ้งแบบบ่ใส่ไม้ปิ้งข้าวโป่งค่ะ แบบเล็กปิ้งธรรมดาอยู่บ้านค่ะ
แม่เอาไฟบ้านปิ้งน้ำ
ครับครับเดี๋ยวให้ตัวนี้สุกก่อนว้าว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 เริ่มขยายตัวแล้วเริ่มขยายตัวแล้วค่ะ
เป็นหอย
พอดีแดดลมลมตก ตะวันกำลังสิตกดิน
แดดสวยสวย เป็นสีเขียวนะผีเอียงนะครับเหมือนขนมแครอทเหมือนชาเขียวครับเหมือนชาเขียวอันนี้เหมือนหยังเหมือนน้ำตาล
ใส่ที่แล้วเนาะตัวนี้อ่ะ มาไว้ตัวนี้เนาะข้าวก่ำตัวนี้ มันหอนมันหอน
อันต่อไปสิเป็นข้าวธรรมดา
อันต่อไปข้าวธรรมดา อุ้ย
ข้าวธรรมดาแล้วเนาะครับ เฮาก็จะแบ่งนี้นะครับ ข้าวนี่
ครับ
ข้าวนี่คล้ายๆ เหมือนข้าวช็อกโกแลตเลยนะครับ ข้าวช็อกโกแลต
ข้าวอีกำ
ช็อกโกแลตนะครับ
ครับ
ไป ค่ะ ขอบคุณครับ ครับ
อีบ้า เบิ่ง เบิ่ง มันพองโตแล้วลูก โอ้
แม่อะ
ครับ
เอาไปล้างอันเลย ครับ เราได้ยอมออกมา
มันม่วง
แม่กินดิบๆ เดี๋ยวบ่ดิบไม่ได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ทีละแผ่นครับ โอเค ลองปิ้งสองแผ่นเบิ่ง
ตรงนี้มันจะ
โอ้
เฮ้ย อยากกิน
ครับ
ง่ายเดียว เฮ้ย ก็ตัวมันจะมากินแน่ แม่เอาใส่มือเลยนะ
โอ้ ตัวนี้ดูดีดี ดู
แม่เอาใส่มือเลยนะ
ครับครับ เดี๋ยวรอก่อนครับ เดี๋ยวให้มันสุกทีละแผ่นครับ พี่นนท์อยากชิมแล้วบ่ลูก ว้าว พี่นนท์ ติดกันแล้วมันนี่ เอา
เดี๋ยวทีละแผ่น
เอา ไม่ได้ครับ แล้ว
ว้าว แผ่นนี้แผ่นใหญ่มาก
อยากกินอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ กิน ชิมเลยลูก ชิมเลย
หักทีละลูก
แม่ ครับ เอาอันนี้แทนน้ำ
ครับ ว้าว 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 ว้าว
เอาอันนี้มาให้น้องกินนะ
มันต้องกลับเร็วๆ นะแม่
เอาอันนี้มา
กลับบึบบับบึบบับเลย บ่ต้องถิ่มแบบนั้น เออ กลับปุ๊บปั๊บเลย มันจะ เออ กลับไปกลับมา
แซ่บบ่ลูก
หอมใบ
กลับเลยแม่ อย่าค้าง
ใบเตย อยากกิน
ค้างมันจะเป็นไหม้
แม่ กรอบแฮงเนาะครับเบิ่ง
พี่นนท์ต้องไปพูดข้างหน้าลูก
หอมใบเตยแฮง กรอบแฮงเนาะครับเนาะ
ต้องทาสักพักเด้อ มันจั่งสิกรอบ
มันเขาต้องทำแบบมันกรอบเลย
แต่เว้นนี่ก็แย่ตาดีขนาด
คุณนะ
นี่ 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 เห็นไหม เห็นไหม ว้าว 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 การพองตัว ระเบิด ระเบิดปรมาณู ว้าย ว้าย
ภูเขาไฟ ภูเขาไฟ
ว้าย ขยายตัวมาแล้วเจ้าข้าวโป่ง
ให้ท่านผู้ชมเมืองแล้วมันเป็นจังได
เห็นไหมเห็นไหม ว้าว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 
ท่านผู้ชมครับบ๊ายบาย
มันเริ่ม
เด็กๆชอบมาก
ชอบครับ
ชอ บ
ชอบครับ
อร่อยไหมลูกอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อย
แซ่บอีหลีเด้อ
เย้ เย้
ถือว่าครั้งนี้
เดี๋ยวแม่
แผ่นนี้มัน
เดี๋ยว
นี่เอาใบเตย
ใบเตย ให้
ลองจับกล้อง
ส้มมือ
ลองจับกล้องนะ
นี่ สวย
นี่ครับนี่อันนี้กระปิดไปเลยเนาะห้องก็จะให้จังสีเนาะเอาว่างไว้จังสีเลยเนาะ
อันนี้สีน้ำตาลลองชิม
ครับ
ลมจะแบบ
โอ
พอเราแห้ง้แล้วครับนะ
ขยายตัวแล้วขยายตัวแล้ว
สวย เจ้าอ่อน
โอ้โห
มันเหมือนมันม่วง
อุ้ยหอม กินใบเตยออกมาเลยเห็นบ่
อันนี้พ่อเอา
หอมกินใบเตย
อันนี้
แต่มันขยายตัว
ไม่ไม่บอกกันเฉยๆ
แต่ว่าแม่ก็อยากทดลองเบิ่งอยู่ได้ล่ะเอาข้าวโป่งไปทอดเบิ่งว่ามันจะฟูบ่ ฟูคือปิ้งบ่
เดี๋ยวต้องไปลองเมืองด้วยทุกคนเนาะ
ว้าวอร่อย อร่อยอร่อย อร่อย
เอออร่อย
อร่อย
จะมาเรื่อง
นี่ทุกคน ใหญ่สีซ้ำหนาเลย
เออ
อร่อยไหม
อันนี้เป็นแป้งข้าวโป่งสำเร็จรูปที่เขาเฮ็ดมาขายให้เฮาปิ้งเอง
คุณผู้ชม
นั่น
อันนี้มันแข็งกว่าเพื่อน
ดูก่อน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 
ต้องกลับไปกลับมาครับคันว่าซั่นไหม้ สมัยก่อนเพิ่นใช้เป็นไม้เป็นง่ามเนาะครับไม้เป็นสามง่ามแบบจั่งซี้นะครับไม้เป็น ไม้ไผ่สองอัน แล้วเพิ่นก็พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา หลายท่านคือสิจำได้ครับ ตอนน้อยๆ ไปนั่งเฝ้าหน้าร้านเนาะ เพิ่นก็ใช้เตา ใช้เป็นคืออิหยังเกาะ ไม้หาบ หาบเตาข้างหนึ่ง หาบกะต่าของเพิ่นอีกข้างหนึ่งครับ ยามมีหนังมีหมอลำเนาะ หรือไม่ก็ยามมื้อเช้ามื้อแลงครับ เพิ่นย่างผ่านก็เอิ้นเพิ่น
บุญเดือนสี่
บุญเดือนสี่เพิ่น ก็สิไปนั่งเฝ้าหน้าเตา ท่าซื้อท่ากินครับ
ข้าวโป่งกับปิ้งปลาหมึกแห้งสมัยแต่กี้ บ่มีแนวอื่นกับลูกชิ้น
มีสองสามอย่างนะครับ พอได้เป็นว่ามีงานเนาะ ถ้ามีงานต้องได้กินพวกนี้ จริงมันต้องพลิกเร็วๆ มันจะบ่ได้ มันจะเป็นแผ่นงามๆ ครับ แต่ว่าเฮา แต่ก็ไฟมันต้องอ่อนๆ เนาะ มันจั่งบ่ไหม้ครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือมาเฮ็ดให้ลูกๆ หลานๆ เบิ่งเป็นบรรยากาศซื่อๆ ครับ แล้วก็เทื่อผู้อยู่ทางไกลคิดฮอดบรรยากาศสมัยเป็นเด็กน้อย มันสิพลิกวึบวับวึบวับวึบวับคราวเดียว มันก็สิเสมอนะครับ แล้วก็จะกรอบทั่วนะครับ ถ้าเฮ็ดกรอบบ่ทั่วมันสิเป็นเหมือนอันก้อนแป้งก้อนข้าวนะครับ มันก็จะเหนียวครับ อันนี้ติดแข้ว มันบ่แซ่บครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ สีเขียว สีดำ สีขาว ข้าวก่ำใบเตยกับข้าวแป้งธรรมดาครับ เนี่ย ผมจับแห้งครับ กรอบดีเลยครับ เห็นเลย นั่น กรอบครับ โอ้ย สูนแฮงก็บ่ได้เนาะ ถ้าผู้เคยกินเคยนั่นแต่น้อยๆ สิฮู้ครับ คุมื้อนี้ก็หากินยากแน่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นขนมโบราณเนาะ บ่ค่อยมีคนเฮ็ด แต่ว่าก็มีบางเจ้าครับ นี่ผมก็ไปเอาจากร้านเพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็คขายครับ เนาะ สิมีแหน่ แต่ว่าก็ตามงานนี่แทบบ่มีละครับ ถ้าบ่แม่นงานวัดสมัยโบราณเนาะ อันนี้ผมก็ไปได้มาครับ ก็มาเฮ็ดให้เด็กน้อยเบิ่งครับ เด็กลูกอยากกินอยากลองเบิ่งเนาะ ก็เลยพาเฮ็ด ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ สบายสบายสไตล์หนึ่งต้นครับ